สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดเสาชะโงกหลวงพ่อเหลือนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆชมกันให้จบคลิปนะครับเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันประมาณ10กว่านาทีนะครับ แล้วก็จะหมดเวลาลง ยังไงก็ฝากด้วยนะครับถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเราและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมอาจารย์นัทเองก็วนเวียนอยู่เขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเขตชลบุรีและก็เขตใกล้เคียงปราจีนบุรีนะครับนครนายก เราก็จะวนเวียนกันอยู่แถวนี้เพราะว่าถ้าเราเดินทางไปต่างจังหวัดไปไกลๆมากเราไปนำเสนอเผยแผ่ช่วยวัดเนี่ย เราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจต้องการสนับสนุนพวกเราถือว่าเป็นการทำบุญก็ติดต่อกับเราได้เลยนะครับเป็นค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอกับสถานที่ของวัดและสถานที่ต่างๆออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการอยากสนับสนุนเราติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ 0806659362 อีกครั้งนะครับ 0806659362 ติดต่อกับผมอาจารย์นัทได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรายการบุญนี้ทำบุญแล้วได้บุญจริงๆเราทำและเราทำจริงๆนะครับเราไปเผยแผ่ให้ตามวัดแต่ละวัดเราไม่เคยเรียกร้องและเราไม่เคยขอค่าตอบแทนอะไรกับวัดเลยนะครับเราทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจจริงๆเพราะว่าอาจารย์นัทเนี่ย มีความซาบซึ้งนะครับมีความซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาพุทธของเราเป็นที่สุดนะครับ เพราะว่าอาจารย์นัทก็อยู่ในสายบุญและก็ปฏิบัติธรรมนะครับมิฉะนั้น วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปติดตามในช่องของเราได้เลยนะครับ Nut Travel Thai Temple Nut Travel Thai Temple ติดตามด้วยนะครับเราก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างสูง สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมในช่องของเรา ก็ขอให้ท่าน รวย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 อย่างเดียวเลยครับไม่มีคำว่าจน สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดสาวชะโงกหลวงพ่อเหลืออดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาผู้ชมมาสร้างบุญทำกุศลกันที่นี่ ผมอาจารย์นัทก็ขอทอดสะพานสีขาว สะพานนี้ยาวไกลที่สุดไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ มิฉะนั้น ท่านผู้ชมครับ และเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ เดินขึ้นสะพานบุญมาเลยนะครับ เราจะพาท่านไปทุกแห่งทุกหนทุกที่ที่ท่านจะไปนะครับ สะพานบุญนี้ไม่มีการ ขาดท่อนหรือขาดตอนจะทอดยาวตลอดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญที่จะนำพาท่านผู้ชมนะครับสร้างบุญทำกุศลตามวัด เวลาที่ยังเหลืออยู่สร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าคนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะครับ วันนี้เราอาจจะคุยกันแต่วันพรุ่งนี้เราอาจจะละจากกันไปนะครับ คนเราไม่แน่ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอน มิฉะนั้นชีวิตนี้ เราเกิดมาทั้งชีวิตแล้วนะครับสร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆผลบุญนี้ไม่ได้ไปไหน ก็จะอยู่กับตัวของพวกเรากันเอง การทำบุญแล้วเราก็ต้องมีการเผื่อแผ่นะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเผื่อแผ่ไปยังท่านพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์วงวานญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วจะได้บุญได้กุศลกันนะครับ ถ้าเราไปพูดถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมมันใช้เวลาเยอะนะครับ เพราะว่าเวรกรรมมีจริงนะครับ สร้างความดีทำความดีกันนะครับ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมนะครับ เพราะว่าผลกรรมนี้ไม่ไปไหน ผลกรรมจะติดตามตัวเราไปตลอดเวลามิฉะนั้นทำความดีกันเยอะๆนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์นัทขอมอบเป็นพิเศษให้กับ ท่านนักบุญทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านติดตามชมแล้ว ถ้ามีเวลาก็ขอให้เดินทางเข้าวัดกันนะครับ สร้างบุญทำกุศลกัน การทำบุญนี้ทำทีละเล็กทำทีละน้อยนะครับทำบ่อยๆบุญก็จะได้เยอะทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็รู้สึกว่ามีความยินดีนะครับ ที่เรามานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ วัดสาวชะโงกออกสู่สายตาท่านสาธุชนนะครับเผื่อวันหนึ่งวันใดท่านมีโอกาสก็จะได้ติดตามเรามานะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดสาวชะโงก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณองค์หลวงพ่อเหลือ ที่อยู่ชั้นล่างขององค์ใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนู้นก็เป็นพระสารีริกธาตุสำหรับ พี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาแล้วก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่นี่นะครับ ก็ขอเชิญนะครับสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานผ่านคลิปนี้ได้ ถ้ามีโอกาสแล้วค่อยเดินทางมากันนะครับ สำหรับวัดสาวชะโงกนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งอยู่ติดลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะว่าจังหวัดฉะเชิงเทราอดีตที่ผ่านมาก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างมากมายนะครับ แต่ละวัดแต่ละวัดก็มีเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นในอดีตนะครับ หลังจากที่ในยุคนั้นท่านมรณภาพนะครับ ลงหมดแล้ว ก็ในที่สุดทุกวันนี้เราก็เคารพกราบไหว้นะครับ รูปเหมือนที่ยังมีให้เราเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ในยุคนี้นะครับในยุคนี้ ก็ยังมีลูกศิษย์ของหลวงพ่อแจ๋นะครับ ยังอยู่อีก2รูปนะครับ ก็คือหลวงพ่อสมชายวัดโพรงอากาศนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็โน่นเลยอำเภอบ้านสร้างนะครับวัดบางต้นจิกนะครับ ก็ในนามชื่อเล่นของท่านก็เรียกกันหลวงว่าหลวงพ่อทอกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็ มาเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เราช่วยวัดช่วยพระศาสนาด้วยใจนะครับทำด้วยใจจริงๆด้วยความศรัทธาของเรานะครับ เราก็คิดว่าการเราที่เราเผยแผ่ออกทางผ่านทางช่อง YouTube นี้คิดว่าเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆที่ชอบดู YouTube ก็จะได้เจอกันนะครับแล้วมีโอกาสก็จะได้ติดตามกันมาเพราะว่า พระเกจิอาจารย์ชื่อดังๆในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้มีเยอะหลายวัดเลยนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็มาน้อมสักการะบูชามาขอพรมากราบมาไหว้กันนะครับ สำหรับช่วงนี้ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเป็นลักษณะรูปเหรียญของหลวงพ่อเหลือนะครับ ซึ่ง ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณสระกลางน้ำมีน้ำพุด้วยนะครับ และบริเวณด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเหลือองค์ใหญ่นะครับ ก็เป็นลักษณะรมดำสีดำนะครับ สำหรับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับอากาศร้อนมากเลยตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ร้อนมาก แต่เราก็ไม่เป็นไรเราจะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันมาจนถึง ท้ายรายการแล้วอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะลาพักจากกันไป คลิปหน้าเราก็จะพบกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับและกดติดตาม เวลาเราลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆและได้ดูของดีๆกันนะครับเพราะว่าการที่เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นี้เราทำด้วยใจจริงๆนะครับ ครับตอนนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน สำหรับผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ สุดขอบเขตทั่วโลกนะครับเราหวังว่าท่านคงจะชอบกันไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามพวกเรามาถ้าไม่มีโอกาสก็ขอให้ ตั้งจิตอธิษฐานในคลิปนี้ท่านสามารถจะเปิดคลิปนี้ดูได้บ่อยๆได้เลยนะครับ เราขอให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรารู้ว่าเพื่อนๆทุกคนบางคนอาจจะมีความท้อมีความเหนื่อยมีความลำบากมีความทุกข์ยาก อย่าท้อนะครับสู้ชีวิตต่อไปอาจารย์นัทให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆทุกคน ครับตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้แดดร้อนจัดนี่ก็คือบริเวณองค์หลวงพ่อเหลือนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมอาจารย์นัทก็ขออวยพรผ่านคลิปนี้ให้นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนท่านที่ลำบาก ก็ขอให้พ้นความลำบากท่านที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ขอให้รับแต่ความสุข รับแต่ความสำราญโชคดีนะครับ มีเงินมีทอง จะทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาของท่านที่คิดไว้นะครับ เราหวังว่าคลิปนี้คงจะประทับใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นรายการบุญรับบุญกันเต็มๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะอำลาจากไปก็อีกครั้งนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ท่านผู้ชม ใครที่ท้อก็อย่าท้อนะครับ สู้ชีวิตต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีก สวัสดีครับ